เจียน ชอบกันนะก็ต้องทานให้ดู นี่อาหารพื้นฐานวันนี้มีน้ำซอสของเย็นตาโฟ อันนี้เครื่องเย็นตาโฟอยู่ในถุงเป็นเส้นหยุ่ยเดี๋ยวเราจะไปต้นกันต้นเสร็จปุ๊บเรามานั่งกินให้ดูชอบกันนะก็ต้องทำให้ดู เอา หม้อนมานี่คือหม้อนนะไม่ใช่หม้อ และนี่คือเครื่องตัด คัทุชไม่ได้ เทลงไป ก็ทิ้งแล้วนี่น้ำซอสน้ำซอสเห็นไหม ตัดเหมือนกันมาริเกส ตัดตรงนี้นี่วนนี่ค่อยๆตัดอย่าตัดเร็วเดี๋ยวร่วง แล้วก็เทลงพวยนี่ครับมาริเกส เสร็จปุ๊บพอเทลงพวยแล้วก็เอาไปทั้งชาร์จทั้งชาร์จวุชวางพวย เปิดไฟ แล้วเดี๋ยวรอให้เดือด พรอกพรอกดังไฟนรกโรกันคนเท่าหน่อยให้เข้าครันแล้วเดี๋ยวใส่พวย ซอยร้อนชาทุกองศา ทุกองสุยโอ้โหแม่ชาญบาโพร โอ้โห นี่แหละเย็นตาโฟน
ประเด็นก็คือ โทรศัพท์มาก็เลยไม่ได้เกนให้ดู ไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่าแต่ที่แน่ เป็นเส้นหยุ่ย แล้วก็มีลูกชิ้นไข่ขาว แล้วก็มีผักเบิ้ลแล้วก็คุณจุมตรี เหมือนทำสุกี้ไว้ให้ มีน้ำสกี้ ก็เลย ต้องมาตบคลิปให้ดูทั้งๆที่มันดึกแล้วนะ มีวุ้นเส้น ถ้าเข้าเป้าก็บ้าแล้ว อ่ะ ตักวุ้นเส้น มา ดูจะรอดไหมคลิปนี้ เสื้อเซอร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้แต่งหน้าทำผมด้วย รสชาติก็คือกินผักบุ้ง ผักเบิ้ล พอได้ นี่น้องให้ซื้อมา ขนมจีน กิน ไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน มีเป๊ปซี่ด้วย เป๊ปซี่กินง่ายเพราะมันไม่สะอึกถ้ากินโจ๊กอะสะอึก